ถ้าติดคุกติดตารางก็ไม่ลำบาก เท่าอย่างนั้น อันนั้นหนักกว่าติดคุกติดตาราง ตกนรกทั้งเป็นก็ได้ สลบสามหนหนึ่งไม่ตกนรกทั้งเป็นได้ไง แล้วติดคุกใครไปสลบในคุกในตารางมีไหม มันสลบแบบถูกทรมานทรกรรมกัน
ล้างเสร็จแล้ว
จนถึงได้สลบสลาย อย่างนั้นมีไหมไม่มี เพราะจึงว่าไม่ได้ลำบากยิ่งกว่าพระองค์พระองค์สลบถึงสามหน เพราะการถูกทรมานก็ฆ่ากิเลสพูดง่ายๆลำบากไหมพี่น้อง เราฟาดรถยนต์แข่งพระพุทธเจ้าโถว่างั้นเลย ก็มันเป็น คู่แข่งกันได้มันจะเอามงคลมาจากไหน
ไปถวายเป็นเทียนทองฝาก
นี่ผู้ที่จะถวาย เขาก็บอกโกงในฐานะลูกศิษย์อาจารย์ มารถยนต์ให้เลือกเอาจะเอาคันไหนไม่เลือกถ้าเลือกก็เลือกป่าก็ป่าเลือกระวังนี่ เอาจริงๆว่าเราไม่เอา อะไรจะมีคุณค่ายิ่งกว่าธรรมอะไรเราต้องเล็งถึงอรรถถึงธรรมถึงศาสนาพระเจ้าทรงสอนไว้อย่างนั้นแล้ว ต้องเล็งนี่ก่อนเพราะนี่มีคุณค่าเหนือโลกเหนือสงสารสิ่งเหล่านี้ไม่มีคุณค่าเหนือโลกเหนือสงสาร เราใช้ไปตามบ้านตามเรือนไปกิจการงานต่างๆนะไม่ได้ครอบโลกธาตุเหมือนธรรมของพระเจ้านะ จึงต้องให้คำนึงอะไรๆต้องคำนึงเสมอ พระพุทธองค์นั้นยกไว้แล้ว จะทรงทำอะไรเคลื่อนไหวไปมาไงพระองค์จะต้อง ทรงคำนึงถ้าเกี่ยวกับเรื่อง ประเพณีอะไรๆนี้ท่านจะทรงคำนึง ทรงเล็งอย่าง พระพุทธเจ้าครั้ง ก่อนนั้นท่านทำยังไงนะฟังดิ พระพุทธเจ้า ครั้งก่อนๆท่านทรงทำยังไงเล็ง ท่านทำอย่างนั้นอย่างนั้นเดินตามนั่นนั่นแหละพระพุทธเจ้ามีกี่องค์ทั้งที่ พระพุทธเจ้านี้ก็ต้องเล็งญาณถึงนั้น อันใดพระประเพณีพระพุทธเจ้าไหนไม่นิยมพระองค์ก็ไม่นิยม ไม่ทำ พระมีในสมัยพระรามี อันใดที่ควรจะ ทบทวนหรือว่ารำพึงถึงอดีตการที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงดำเนิน กันมาดำเนินกันยังไง พระองค์ก็เดินญาณไป นี่ก็เรื่อง พระพุทธเจ้านั้นเป็นตัวอย่างแก่โลกเราได้เป็นอย่างดีทั้งส่วนหยาบนะ คือการครองชีพของเรานี่เป็นส่วนหยาบ การจับจ่ายใช้สอยไปมา ขวนขวายวิ่งเต้นขวนขวายหา อะไร หาอยู่หากินหามาใช้มาสอย พระพุทธเจ้าไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะ นี่ที่ว่าเป็นคติตัวอย่างแก่พวกเราได้เป็นอย่างนี้ นี่เรียกว่าอย่างหยาบพระพุทธเจ้าไม่ได้ฟุ่มเฟือย ไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้ลืมตัว ผ้าเนี่ยเป็นผ้าบังสุกุล ได้มาท่านทรง อนุญาตเป็นพิเศษ นี่แสดงว่าผ้าบังสุกุลนั้นมีคุณค่ามากที่สุด ต่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทำไมว่ามีคุณค่ามาก คือ ถ้าผ้าบังสุกุลเนี่ยจะปะ ไม่รู้กี่ชั้น100 ชั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตฟังเลย ปะชุน เสือดาวสู้ไม่ได้นะเข้าใจไหมเสือดาวมันด่างมันดาว ปะเท่าไรชุนเท่าไรไม่ว่า ถึงขนาด100 ชั้นพระองค์ยังทรงอนุญาต ปะไปถึง100 ชั้นก็ได้ท่านว่า นี่พระทรง ส่งเสริมนั่นเองอย่างอื่นไม่ได้ว่านะจีวรธรรมดาธรรมดาไม่ได้ว่า เรื่องผ้าบังสุกุลนี่ยกสูงที่สุดนั่นฟุ่มเฟือยที่ไหนฟังดูทั้งปะทั้งชุนขาดขาดยื่นยื่นก็คือเรื่องของศาสดาพาดำเนินไม่ให้ลืมเนื้อลืมตัว พวกเราทั้งหลายจำไว้นะชาวพุทธเรา แต่เราพูดอย่างนี้แล้วไอ้พวกชาวพุทธเรามีอันหนึ่งแฝงอยู่นั่นคืออะไร มันจะค่อยเกาะเกาะมามันเร็วยิ่งกว่าลิงการจ่ายนะเร็วที่สุดกระเป๋าไปนี่เต็มไปเลยพอกลับมา โอ้ยยี่หาอะไรจนก็ทั้งถึงว่า กระเป๋าจะฉีกก็ไม่เหลือสักตางเดียวฉีกก็ฉีกแต่กระเป๋าไม่มีเงินติดอยู่นั่นเลยหมด นี่ความจ่ายของพวกเราเป็นยังไงพากันพิจารณา มันขัดกันกับพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ทั้งหยาบๆเนี่ยการครองชีพนี่ดูที่การดำเนิน พระองค์ดำเนินเป็นยังไงพระสาวกดำเนินเป็นยังไงให้ไม่ให้ลืมเนื้อลืมตัวของมีมากมีน้อยอย่าลืมตัวนะสำคัญที่ไม่ให้ลืมตัว ให้ใช้เฉพาะที่จำเป็นจำเป็นผ้าควรปะปะควรชุนชุนยิ่งพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นของเราเนี่ยยิ่งเห็นประจักษ์นะ นี่ผ้าอะไรผ้าเช็ดมือนี่ นี่แหละที่เรา <laughs> ที่ท่านดัดสันดานพระที่ดื้อ ท่านดัดตรงนี้คือตามธรรมดาท่านจะปะแต่ชุนผ้าเนี่ยผ้าเช็ดมือเนี่ยครั้งนี้ ไม่รู้กี่ชั้นอ่ะท่านปะจนกระทั่งใช้ไม่ได้จริงเปื่อยหมดแล้วท่านถึงทิ้งนะ ขนาดนั้นแล้วพระนนท์ก็เหมือนกันอีกมีตัวอย่างมาแล้ว อันนี้เวลา วันนั้นท่านกำลังปะผ้าแล้วก็ไม่รู้ละอยู่ศาลาเลย ไปแล้วก็ ท่านร่ำลือเหลือเกินเรื่องที่ว่ารู้จิตของคนอื่นใครคิดยังไงไง ท่านรู้หมดเรื่องราวอะไรท่านรู้หมด เราเขาตั้งสัจจะอธิษฐานกราบพระวันนี้เราจะไปทดลองท่านอาจารย์มั่นว่านี่เลยนะ ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะไปทดลองท่านอาจารย์มั่นว่าท่านรู้จิตของคนจริงๆหรือวันเวลานี้เรากำลังจะทดลองท่านถ้าท่านรู้จริงๆ ท่านจะแสดงตอบรับเราที่ว่าเราทดลองท่านวันนี้นะ นั่นเอาขนาดนั้นนะไปเลยจ้ะ พอไปก็ไปก็มองเห็นตาถลุงตายอยู่ วัวหลังหมาอะไรนะ มองดูตาผิดปกติเอามากมายทีเดียว พอไปเราก็นั่งกับนั่นก็จะทดลองอยู่ท่านก็เฉยท่านเย็บผ้ากับพระองค์หนึ่งนะ เดียวก็เขาจะเราคานมาเพราะเราเคยเย็บเพื่อท่าน เวลาท่านทำอะไรก็ทำเพื่อท่านไม่ว่าอะไรวันนั้นพอคานเข้าไปขอโทษมันยุ่งนั่นเห็นไหม แต่ยังไม่เอานี่มันยังไม่จำยังไม่เอา ยังไม่ยุ่งว่าอย่างนี้ ดึงผ้า ท่านก็เย็บเฉยไม่นานก็ขึ้นมา เวลาผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ต้องคอยสังเกตสอดรู้จิตของตัวเอง มันคิดไปยังไงเรื่องใดเรื่องใดต้องสังรวมระวังจิตของตัวเอง รู้จิตตัวเองอยู่ตลอดเวลา นั่นเราผู้ปฏิบัติ นี่มันพระกรรมฐานขี้หมาไงตัวเองไม่สนใจดูใจตัวเองให้คนอื่นมาดูให้หรือว่าโธ่ ขนาดไหนล่ะ 100% ไหมล่ะตัวไม่สนใจดูใจตัวเองให้คนอื่นมาดูให้หรือโธ่ตายเลยเขาดูยอมท่านใส่เครื่องทั้งนั้นเราทั้งนั้นเรายอมนะพอเราลงท่านก็รู้เลยนะ ท่านก็อ่อนลงอ่อนลงธรรมดาทั้งเดี๋ยวคานตัวอยู่ขออยู่ให้เยอะนั่นน่ะดูที่ ขนาดไหนนี่เราดูนั่นเราเอาจริงๆเราถึงอะไรเราถึงจริงๆนะคือหาความจริงเพราะงั้นจะทะเลาะกันกับท่านอยู่บนศาลาสูบบุกฟาดกับที่โถพระแตกมาทั้งวัดเลยกับเรานี่นะเพราะตัวนี้มันตัวสำคัญหาเหตุหาผลทุกอย่างเลยถ้ายังไม่ถึงเหตุถึงผลไม่เอา กลัวก็กลัวแต่มัน เรื่องเหตุผลที่จะเป็นเรื่องหลักของธรรมมันหนักเมื่อมีกว่านี้จึงต้องหานั้นมากกว่านี้ ถ้าตรงแต่ว่ามันมีอันหนึ่งที่ว่า ถ้าจะลงแล้วลงจริงๆถ้าไม่ลงไม่ลงสำหรับเรานะนิสัยเราเป็นอย่างนั้นคือหาเหตุหาผลหาความจริง ถ้าลงในความจริงแล้วยังไม่ฝืน ลงจนกระทั่งตายเลย ไม่มีถอนถ้าไม่ลงหักไม่ลง เคยเห็นไหมน้ำเต้า ที่เขาปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนเขาทำเป็นค้างอย่างนี้แล้วน้ำเต้ามันแข็งลงมาไงหย่อนลงมาเขาเรียกน้ำเต้าทางนู้นทางนี้เรียกอะไร ฮะ เนาะ น้ำเต้าเหรอคือน้ำเต้าเหรอเขาจับหัวมันแล้วเขาควานข้างในออกแล้วก็เอาน้ำแช่ให้มันเน่าเน่าแล้วเน่าพอมันเน่าหมดแล้วเขาก็เทออกหมด แล้วล้างดีๆแล้วเขา ทำให้มันแห้งก่อน เสร็จแล้วเขาจะไปที่ไหนพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหาอยู่หากินเองเขาจะเอาน้ำใส่น้ำเต้าเนี่ยไป เขาน้ำเต้าลำพังมันเบามากใช่ไหมล่ะไม่ให้มันหนักมากนะเนี่ยเขาเอาน้ำใส่แล้วก็ไปเนี่ยน้ำเต้าเปล่าเนี่ยเราลองสังเกตดูดิ ถ้ามีแถวนี้เอามาทดลองถ้าเราหลงกาหาเรื่องอุตรินะน้ำเต้าเปล่าแล้วนะคอมันมีคอใช่ไหมล่ะ น้ำเต้าชนิดหนึ่งมีคอแล้วมันใหญ่ ตรงหัวมันนี่ใหญ่กว่า ตัวมันนี่แล้วคอมัน เล็กๆแล้วที่นี่เวลานั้นแล้วก็เราลองเรากดมันดูสิไม่มีน้ำนะเราน้ำเต้าลงใส่น้ำแล้วเรากดดูสิกดหัวมันลงก้นมันขึ้น แล้วกดก้นมันลงหัวมันขึ้น <laughs> มันเป็นไงฟาดตรงกลางมันก็มันไม่ลงมันอยู่นั่นอันนี้ก็เหมือนกัน เรา กดหัวก้นก็ขึ้นกดก้นหัวจะขึ้นอยู่นั่นถ้ามันยังไม่ลงก็อย่างนั้นนะกดหมดทั้งตัวมันก็ไม่ถอย มันไม่ยอมลง แต่พอว่าลงแล้วเท่านั้นพอเพราะฉะนั้นจึงได้ลง พ่อแม่ครูอาจารย์มันลงจริงๆไม่มีอะไรเหลือเลยหมด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างได้ทดลองหมดแล้ว ทดลองตรงไหนตรงไหนก็อย่างนั้นอย่างที่ว่าแล้วฝืนไปไหนค้นหาความจริงอยู่แล้วพอลงความจริงจะก็ยอมยอมยอมเลยเดียว มันเก่งจริง แต่ท่านก็พูดนะ ท่านยกข้อเปรียบเทียบให้ ถ้าเราจะไปทักไปทายทุกอย่างนี่แทนที่จะเป็นผลดีไม่ได้เป็นผลดีนะ ท่านเลยยกออกมาตั้งแต่ถ้ำสาริกาที่ว่าหลวงตาองค์นั้นน่ะ หลวงตาจัดมรดก ในหนังสือประวัติมีอยู่ คิดเรื่องครอบครัวทั้งวันทั้งคืนวันนั้นไม่นอนเลย จิตกำหนดลงไปทีไรเห็นจะยุ่งอยู่กับเรื่องครอบครัวจะจัดอย่างนั้นจะจัดอย่างนี้อย่างนั้น แล้วถอยจิตขึ้นมาภาวนาแล้ว ส่งจิตลงไปอีก ก็ไปเห็นอยู่ที่เก่าตอนเช้าจึงบิณฑบาตใส่ปัญหาเนี่ยเป็นไงหลวงพ่อแต่งงาน เมื่อคืนเนี่ยแต่งงานใหม่กับคนเก่าว่างั้น ท่านว่าท่านใส่ปัญหานะแต่งงานใหม่กับคนเก่ากับเมียเก่า ไปจัดอะไรครอบครัวเย่าเรือนนั้นจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ยุ่งอยู่ ไม่นอนหลวงพ่อนั้นเมื่อคืนท่านกำหนดลงไปทีไรเห็นอย่างนั้น เวลาท่านบิณฑบาตท่านถึงใส่ปัญหา แล้วที่หลวงพ่อนี่กลัวมากแล้วเพ่นเลย ไม่ได้อยู่พอ 2-3 วันนะ เพ่นเลยพอท่านรู้หมดอยู่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นั่นท่านเสียอย่างนี้ท่านว่านะ เพราะฉะนั้นเวลา มันจะเป็นจริงก็ใส่ปัญหาไปท่านว่างี้นะ ยับปัญหาไป ทางนั้นจะรู้ได้แล้วแก้ตัวเอง ถ้าจะไปทักทีเดียวนี้แทนที่จะเป็นผลดีมันกลับเป็นผลร้ายทั้งหมดมันกลัวมากอะไรบ้างเสียไปหมดเลยท่านว่า เพราะฉะนั้นถึงเหมือนทำไม่รู้ไม่ชี้พอเราเอาจริงๆจังท่านก็ใส่จริงของเรา ก็เราท่านเห็นพระขี้ดื้อท่านก็ใส่ดื้อๆเสียบ้าง ไปมาพอยื่นมือจะมายุ่ง เฉยเลยนะเราทำไง ก็เดี๋ยวก็ขึ้นอย่างว่า ธรรมดาพระปฏิบัติทั้งหลายจะต้องดูจิตใจตัวเองมันคิดยังไงเรื่องอะไรต้องคอยจดจ้องมองดูอยู่ตลอดเวลา อย่างเรียกว่าพระปฏิบัติ คือบทเสร็จแล้วก็นี่กรรมฐานขี้หมาอะไรขึ้นตรงนี้เลยนะ ตัวเองไม่สนใจดูใจตัวเองเลย แล้วให้คนอื่นไปดูให้ว่างั้นโถ ก็ยอมเลยว่าก็เราไปทดลองใจนั่นแหละให้ท่านดูใจเราใช่ไหมนั่นเราไปทดลองรู้ใจของเราจริงๆหรือนั่นความหมายว่าให้ท่านดูใจเราก็เราไม่สนใจดูเลยเรามันก็ยอมรับเลยโอ้ยอมแล้วยอมแล้วยอมภายในนะทั้งยอมทั้งเลื่อมใสทั้งเคารพทุกอย่างเดี๋ยวสักเดี๋ยวท่านก็หยุดนะ ถ้าท่านยอมทางนี้ท่านก็รู้นะพอยอมนี้ท่านจะลงทันทีหยุดทันที ถ้าไม่ลงท่านก็ใส่เปี้ยงเปี้ยง อย่างอะไรหลวงปู่ขาวพูดถึงเรื่องว่ามันผู้ที่จะไปนิพพานมันต้องฟาดกับกิเลสนี่โอ้ยอะไรเดินตายไม่ตายก็หาไม่เดินตายมันจะสู้กับกิเลสได้ทางนี้ก็คิดขึ้นนะ โอ้ยถ้าลงนิพพานยากขนาดนั้นแล้วเราอยู่ในบ้านในเมืองเราไปเห็นยากขนาดนั้นไม่ไปแล้วนิพพาน นึกในใจไม่ไปใครบอกให้ท่านมาสุดขึ้นทันทีเลยนะ นั่นอย่างนั้นที่เห็นไหมเวลาท่านจะเอาจังๆนะ ไม่ไปก็ไม่ไปที่ใครบอกว่าท่านมาเนี่ยผม ช่วยเชิญท่านมาเมื่อไหร่ว่าท่านจะไปไหนก็ไปที่เห็นว่าดีนรกหมกไฟที่ไหนท่านไปที่ตรงนั้นเหมาะ นั่นเห็นไหมเวลาท่านเอาอย่างนั้นนะท่านอาจารย์ท่านอาจารย์มั่น เวลาจังท่านก็จังอย่างนั้นเอาต่อหน้าเลยเชียวเฉยๆไม่มีเรื่องอะไรใส่เปี้ยงเลยท่านเพราะทางจิตข้างในมันออกมา เห็นว่านิพพานไปยากนี่โว้ยไปเราอยู่ในบ้านในเรือนเราสบายดี เราสบายดีกว่าไปนิพพานว่านี่ จะไปแล้วก็ไปซิก็ไข่ขึ้น ผมได้อาราธนานิมนต์ท่านมาเหรอ มันใส่เรื่องคนประเภทนี้ไม่ปรารถนาแล้วนะ ว่าประเภทเห็นนิพพานเป็นข้าศึกนี่ไม่ปรารถนาแล้วจะไปไหนไป ตอนนั้นก็ยอมหมอบเลยนั่นเห็นไหมยังไงเวลาท่านจะเอาอย่างจังท่านเอาแต่ธรรมดาท่านมาเฉยมันไม่รู้มันขี้ใครจะขี้ยังไงเฉย นอกจากว่าใส่ปัญหาเยอะๆเยอะๆให้รู้ตัวรู้ตัวอันอย่างพระ ก็อาจารย์เฟื่องนี่แหละอาจารย์เฟื่องนี่ ไปอยู่กับท่านที่แล้ว อาจารย์เฟื่อง ระยอง
อาจารย์อยู่
เป็นเพื่อนกัน
ระยองที่เราเคยไปอาจารย์เฟื่อง
กับเราเคยจะ อ่อนกว่าเรา3 พรรษาทางเส้นสนมกันมากนะกับเรากับอาจารย์เตี้ยอยู่พวกเดียวกันละ นี่ไปอยู่เชียงใหม่ก็ช่าง แล้วไม่มีทบาท เขาน้ำตาลงบ มาให้เขาห่อดี น้ำตาลงบเพราะหลักเขาในมีนี่ เภสัชละคนโอ้เพศอะไรนะ กาลิกละคนกันไม่ละคนกันบอก เช่นน้ำตาลถ้ามาผสมกับข้าวแล้วอายุจะ แค่ข้าวเท่านั้นเช่นเช้าสวดเที่ยง น้ำตาลนี่จะหมดอายุ ถ้าเปื้อนข้าวนะถ้าไม่เปื้อนน้ำตาลนี่เก็บไว้ตามกาลนั้นตนคือ7 วัน ฉันได้ในเวลาวิกาลตลอดอายุ7 วันของมัน ถ้าผสมกับข้าวแล้วนั่นจะได้เพียง ถึงเที่ยงเท่านั้น เรายกตัวอย่างเพียงอันเดียวนะคือกาลิกมันมีถึง4กาลิก ยาวกาลิก ยามกาลิก เองมีข้อพระวินัยอยู่ ยามกาลิกได้ชั่ว24 ชั่วโมงเป็นอย่างมาก คือพวกน้ำมัตบาล และสัตหกาลิกพวกน้ำอ้อยน้ำตาลเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย อันนี้เมื่อมันไม่ละคนกับอะไรกับอาหารประเภทที่อายุสั้นก็ฉันได้ตามกาลของมันเช่น7 วัน คือหมดอายุแล้วหมดอายุต้องเสียสละไปเลยนะมันยุ่งไม่ได้ ส่วนยาวชีวิตมันเช่นพวกยา ฉันได้ตลอดกาลของมัน คือจนกระทั่งหมดยานั้น ยาวชีวิตคือตลอดชีวิตของยานั้น นี่กับท่านอาจารย์เบื้องเลย ไปอยู่กับท่านใหม่ๆ แล้วพอบิณฑบาตได้มาท่านก็ได้ มาก้อนหนึ่ง ห่ออย่างดี ท่านยกขึ้นมานี่น้ำตาลนี่ดีไม่เปื้อนอะไรนี่ใครจะเก็บไว้ฉันในเวลาวิกาลก็ได้ท่านว่าอย่างนี้ ถ้าไม่บอก7 วันเพราะพระรู้แล้วเรื่องสัตหกาลิก อันนี้เป็นประเภทสัตหกาลิกแต่เอาออกมาจากบาตรที่อาจารย์เฟื่องทำให้สงสัยนะ นี่ก็บิณฑบาตมากับข้าวแล้ว ทำไมท่านอาจารย์องค์นี้ว่าเป็นผู้ปรากฏชื่อลือนาม ทางด้านธรรมด้านวินัยเคร่งครัดที่สุดและทำไมจึงต้องเอา น้ำตาลที่เขาใส่บาตรมาแล้วนี่จะไปฉันในเวลาวิกาลมันต้องควรที่ไหนคิด ที่เรามาลงไม่ลงท่านนะ พอเช้าวันหลังเนี่ย พระองค์ไหนว่ามาอยู่กับเราเนี่ยยกแบกคัมภีร์มาจะมาตีหัวเราเมื่อคืนอยู่นั่นเห็นไหม แบกคัมภีร์มาจะมาตีหัวเราเรานี่เป็นภิกษุเฒ่าไม่รู้คัมภีร์วินัยอะไรเลยพระองค์นั้นพระองค์อยู่นี่แหละแถวนี้แหละท่านว่างั้นนะจะยกคัมภีร์มาตีหัวเรานะ เราคืนนี้จะเอาให้ชัดเจนความจริงท่านชัดเจนแล้วนั่นแหละท่านตีฉากไปฉากมาแล้วก่อนเข้าใจหรือเปล่า วันนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แล้ววันพรุ่งนี้จะเอาให้ชัดเจนกันว่าโอ้โหหมอพระองค์นั้นหมอบ แล้วต้องมาขอขมาท่าน ถ้าขอขมาท่านท่านก็เลยอธิบายพระวินัยให้ฟัง พระวินัยข้อนี้น่ะแน่เห็นไหมเวลามา กาลิกละคนกันเช่นสัตหกาลิกได้แต่น้ำอ้อยน้ำตาลมาผสมกันกับข้าวนี้ฉันได้เพียงถึงอายุเที่ยงเท่าวันเท่านั้นหมดอายุถ้าฉันตัดอยู่ไว้ได้ถ้าน้ำตาลนี้ไม่ได้เปื้อนอะไรเลยห่อไว้เรียบร้อยก็ฉันได้ตามกาลของมันแม้จะมาในบาตรด้วยกันก็ตามนี่เราก็ทำอย่างนั้นนายท่านสอนที่เราฟังก็หาที่ค้ามาได้พระวินัยมีอย่างนั้นนี่แต่คนนี้ไม่เห็นกาลิกละคนกันทีโอ้ไม่เห็นกาลิกที่แยกกันเห็นแต่กาลิกละคนกันก็คิดว่าน้ำอ้อยน้ำตาลที่มาในบาตรแล้วก็เข้าใจว่าเราคนกันแล้วใช่ไหมล่ะ ที่ว่ากาลิกแยกกันไม่ได้ดูพระวินัยมีทั้งกาลิกละคนมีทั้งกาลิกแยกกัน ใช้แยกกันแล้วแม้แต่จะมาในภาชนะอย่างก็ตามเช่นเขาถวายอะไรมาพร้อมกับอาหารเนี่ยมันเป็นคนละประเภทถ้าเรายกตัวอย่างเช่นอย่างหมากนี่นะมันก็เป็นหมากไปเสียถ้ามาผสมกับข้าวแล้วไม่ได้แน่ มันก็เป็นคนละประเภทไปตั้งอธิบายให้ฟัง โอ้อาจารย์เฟื่องนี่หมอบตั้งแต่นั้นมา เห็นไหมล่ะอย่างนั้นแล้วท่านถ้าเอาจังๆท่านเอางั้นนะเมื่อคืนนี้พระ อะไรท่านว่าโอ้ที่พูดแปลกๆนั้นพูดเพราะโวหารกรรมฐานมันจะออกมาเผ็ดๆร้อนๆหรอกเวลานั้นนะท่านใครจะไปเกินท่านอาจารย์มั่นวะเรื่องโวหารนั้นเผ็ดร้อนๆที่ออกมาอย่างเฉียบขาดอย่างทันควันว่างั้นเลย คิดดูที่ว่าเอาคัมภีร์มาตีนะหน้าเราว่า ท่านไม่ได้บอกว่าคิดอย่างนั้นนี่นะท่านเอาบอกว่าเอาคัมภีร์มาตี เห็นว่าภิกษุท่ามันโง่เรื่องธรรมเรื่องวินัย แล้วพระองค์หนึ่งนี่นะแถวนี้แหละท่านว่างั้นนั่นฟังที่แถวนี้เรา จนแบกคัมภีร์มาตีหน้าเราหน่อยคือมาตีหัวเรา ว่าแต่ยังไม่ชัดอะไรนักนั่นท่านสอดปัญหาไว้คืนวันนี้จะเอาให้ชัด โอ้ยหมอบเลยหมอบไม่ใช่ชัดแล้ว นี่แหละเรื่องของท่านกับเรื่องพระปานน่ะนี่ออกชื่อแล้วชื่อพระนั้นชื่อพระปานที่เป็นนักมวยสวนกุหลาบนะ คือไปบวชนะ ไปบวชแล้วเอารูปมวยน่ะท่าต่างๆใส่ในย่ามไปไม่รู้ตัวนะลืมเอาใส่ในย่ามไปพอไปหาท่านก็ไปตั้งหมัดตั้งมวยใส่ท่านที่ <laughs> คือแล้วคือไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาเสร็จแล้วก็ ตอนเช้าวันหลังเนี่ยเอ๊ะทำไมท่านนี่ล่ะ ก็ว่ามาถวายเป็นตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วทำไมเมื่อคืนมาตั้งหมัดตั้งมวยโถนเตะลมเตะแรงดีไม่เตะหน้าผากผม <laughs> นั่นแหละท่านว่านะ แล้วก็พากันไปถาม แล้วท่านคนนั้นกลัวมากแล้วเนี่ย นี่ท่านนั่งถามเป็นไงท่าน เป็นยังไงก็ถวายท่านแล้วถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วทำไมท่านถึงได้อย่างนี้ว่า ท่านไปตั้งหมัดตั้งมวยเตะลมเตะแรงให้ท่าน ก็ไม่ทราบนี่ครับ ท่านก็เพียงเท่านั้นก่อนพอวันหลังเอาอีกนะ อ้าวไม่ได้พระองค์นี้แน่เห็นไหมขึ้นอยู่แล้วนะ เอาอีกแล้วเมื่อคืนเนี่ยจะเอาผมมาเตะผมเมื่อคืนเนี่ยนั่งหมัดตั้งมวยใส่หน้าผมเนี่ยต้องมีอะไรหนึ่งพระองค์นี้นะเอาเลยนะอยู่ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ พระองค์นั้นโอ้จนตัวสั่นจะหายใจไม่ได้พอกลับนั้นมาพระเขาก็ที่ทราบไปถามที่เรื่องราวเป็นยังไงวะสุดท้ายก็ท่านไม่มีอะไรติดตัวบ้างเหรอ พระชักงงๆอ๋อหรือจะเป็นรูปมวยผมอยู่ในย่ามเนาะ ไหนเอามาดูเอามาดูเอามาดูจริงๆท่ามวยท่าต่างๆเต็ม คือใส่กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าไม่ทูฟันเข้าใจเปล่ามันเหมือนกับกระเป๋าเงินนะกระเป๋าผ้านะกระเป๋าไม่ทูฟันเอาใส่ในนั้นทีนี้รูปมวยก็อยู่ในนั้น ท่านไม่สังเกตท่านว่าไม่สนใจนึกว่าอะไรแล้วก็แล้วไปเลย ความจริงมันใส่แล้วตั้งแต่บวชที่แรกมารู้เรื่องหรือเปล่า แล้วไม่โอ้ตายแล้วนี่ใช่จริงแล้วไปเผาหมดเลยนะรูปมวยท่านจากเผาจากนั้นมาเขาเงียบเลยนั่นเห็นไหมขนาดนั้นแหละว่าเราบริสุทธิ์ขนาดไหนท่านยังเมื่อคืนที่มาต้อนทั้งหมดใส่ผมอีกนั่นไม่ได้พระนี้ต้องหนีนั่นไม่ได้ต้องมีอะไรแน่ๆแน่ มาอยู่ดีๆถ้ามาถวายตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาลงจิตลงใจแล้วทำไมจึงต้องมาตั้งมวยใส่กันคนตั้งมวยใส่กันเป็นคนลงกันเมื่อไหร่ท่านว่า มันฆ่าศึกกันตลอดโอ้น่าฟังนะเวลาท่านพูดนะอย่างนี้แหละนี่เรื่องความละเอียดของท่านละเอียดขนาดนั้น ถ้าเดินบิณฑบาตผิดแต่ปกติท่านบอก บางทีองค์หนึ่งไปอยู่คนละบ้านท่านยังบอกเวลามาทำไมท่านนี่บิณฑบาตยังไงวะเนี่ย บอกอย่างนั้น ถ้าไม่เป็นการกระทบกระเทือนมากจะทำให้เสียมากเสียใจมากท่านก็บอกตรงๆก็มี บางอย่างก็บอกอย่างนี้บอกเฉียดเฉียบไปนั้นเฉียบไปนี่ให้เจ้าของรู้ตัวก็มี นี่เราพูดเรื่องอะไรมาไปถึงเรื่อง หลวงปู่มั่นเรานะ ลืมแล้ว ฮะ เรื่องอะไร อ๋อ เรื่องลูกศิษย์เก่งกว่าครู เบี่ยงอะไรใครจะไปเก่งกว่าครูนะ ถ้าเก่งกว่าครูมันเป็นเทวทัตรู้ไหม อะไรเทวทัตเนี่ยเก่งกว่าครูแต่ก่อนเป็นข้าศึกกับพระเจ้าจนกระทั่งถึงพระแตกแยกกันเป็นสังฆเภท พระเทวทัต เป็นกรรมหนักสังฆเภทคือ ทำให้สงฆ์แตกจากกันสงฆ์อยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคีดีงาม แล้วทำให้สงฆ์แตกจากกันพระเทวทัตออกไปทำสังกรรมทางหนึ่งจากพระพุทธเจ้านั่นแหละท่านเรียกว่าสังฆเภท แล้วห้าข้อนี้เป็นอาวุธของพระเทวทัตที่ต่อสู้กับพระพุทธเจ้าในเวลานั้นนะที่พูดเมื่อวันสองวันนี้นะ ในห้าข้อไปเสนอพระเจ้าให้พระเจ้าทรงทำตามนี้พระองค์ไม่ทำนะ ไม่ทำก็เอาแยกกันนะ เมื่อไม่ได้อย่างใจเจ้าของก็แยกเป็นสังฆเภทออกไปเลย แล้วข้อนั้นมันก็มาอยู่ทุกวันนี้มาโจมตีศาสนาพระพุทธเจ้าเห็นไหม เห็นอยู่นั่นห้ามไม่ฉันเนื้อฉันปลา นี่เห็นอยู่นี่แหละข้อหนึ่ง ห้ามไม่พระฉันเนื้อฉันปลาถ้าฉัน แล้วเป็นโทษด้วยพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตห้ามโดยประการทั้งปวง ว่าทรงห้ามใน เนื้อ10อย่างนั่นน่ะ และอุริสามังสะเนื้อที่เขาเจาะจง3อย่างนั่นน่ะนี่พระองค์ทรงให้ห้ามตรงนี้ พวกเนื้อสัตว์10เนื้อ10อย่างนั้นห้ามทรงห้าม ขึ้นต้นเนื้อมนุษย์ มนุษย์นี่ปรับโทษมากกว่าเพื่อนบอกไว้ในนั้นเลยปรับอาบัตินั้นอาบัตินั้นนั่น คัมภีร์มีอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วก็เนื้อเสือโคร่งเสือเหลืองเสือดาวเนื้อหมีเนื้อราชสีห์ เนื้อม้าเนื้อหมา เนื้อ ช้าง เนื้องูและเนื้ออะไรอีกนะ10อย่างอันนี้ห้ามไม่ให้ฉันท่านก็ทรงยกเหตุผลขึ้นเช่นอย่าง เนื้อช้างเนื้อม้านี่เป็น เครื่องทรงของพระราชาเพราะครั้งก่อน พานี่เป็นภาณะของพระราชา แล้วเนื้อมนุษย์นี่เป็นผู้มี ชาติเสมอกัน ไม่ให้ทำ ปรับโทษมากกว่าเพื่อนอันนี้ปรับโทษหนักกว่าเพื่อน แล้วก็เนื้อสามอย่างอีก ได้เห็นเขาไปฆ่า สัตว์ชนิดนี้มา ภิกษุนั้นไปเห็นเขาถือศาสตราวุธนี้ไป ฆ่าสัตว์นั้นมาแล้ว มาดูเวลาเข้ามาถวายตรงกับศาสตราวุธที่เขาเอาไป เมื่อพระองค์นั้นสงสัยว่าเขาน่าจะทำเพื่อเรา เป็นอุทิศะคือว่าเจาะจง เพื่อเรา ภิกษุนั้นทราบแล้วอย่าฉันถ้าฉันก็อาบัติ องค์ใดไม่ทราบท่านก็ไม่ห้ามหรือได้ยินว่าเขาฆ่าสัตว์ชนิดนั้นมาเพื่อเรา แล้ววันหลังเขาก็เอามา จริงๆอย่างนี้ได้ยิน ด้วยหูอย่างนี้ภิกษุองค์ที่ได้ยินห้ามไม่ให้ฉันวิสัยให้ฉันได้ธรรมดา กับมีความรังเกียจสงสัยว่าหน้า อาหารจากประเภทนี้เป็นอาหารที่สดร้อนเหมือนกับทำใหม่ๆเพื่อเราเรามาสู่ที่นี่แล้วเขาอาหารในประเภทนี้มาไม่ใช่เป็นอาหารทั่วไป เรามาสู่ที่นี่ปั๊บแล้วเขาอาหารชนิดนี้มาอย่างรีบด่วนนี่ ประหนึ่งว่าเป็นสิ่งที่ทำเพื่อเราสัตว์นี้ตายเพื่อเรานะ อันนี้ก็ไม่ฉันองค์ใดละสงสัยแล้วไม่ฉัน องค์ที่ว่าสงสัยก็เหมือนกันคือให้ฉันได้ธรรมดานี่เป็นอุริสามังสะเนื้อเจาะจงสามชนิดนี้จะเป็นเนื้อสัตว์ตัวใดก็ตามชนิดใดก็ตามเว้นเนื้อสิบอย่างนี้ ห้ามไม่ให้ฉันเช่นปลานี้เขาฆ่าเพื่อเรานี่ก็ไม่ได้เขาฆ่าเพื่อเราถ้ารู้เห็นนี้ไม่ พูดใจของผู้สิ้นกิเลสเอามาพิจารณาสินั่นนะเอามาเทียบกันสิ คนไม่สิ้นกิเลสนี่เหลือเป็นผู้มีเมตตาที่บริสุทธิ์เต็มที่นะ คนสิ้นกิเลสนั้นเหลือเป็นคนที่เศร้าหมองเต็มที่พิจารณาสินะ เท่านี้เราก็เข้าใจแล้วแล้วคำว่าศาสดาพระองค์ทรงเล็งไปหมดนี่ ยังพูดเมื่อวานนี้หรือวันซืน คนเราตายแล้วยังมีหวังสัตว์ตายแล้วก็มีหวังเพราะจิตวิญญาณนี้เต็มไปด้วยความหวังด้วยกัน เมื่อสู่วิสัย ในเปราะนี้พูดง่ายๆในขั้นนี้ก็ยังในขั้นนั้นขั้นนั้นพระพุทธเจ้าทรงเล็งไปหมดรู้หมดเลยไม่ได้เห็นแต่ว่าสัตว์ตัวนี้ไม่ให้ตายในเวลานี้ไม่ตายเวลาตายหรือไม่ตายมันเป็นเรื่องของสัตว์ที่จะต้องตายแต่ความจำเป็นของเราเวลาตายเป็นยังไงยังต้องอุทิศส่วนกุศลถึงกันแทบเป็นแทบตายใช่ไหมทำบุญหากันรุ่งไปหมดนั่นเป็นความหวังของผู้ตายไปแล้วใช่ไหม ทำเพื่อความหวังผู้ตายไปแล้วความหวังยังมีอยู่นั่นนั่นพระพุทธเจ้าทรงเล็งยันตลอดทั่วถึงไปหมดไม่ได้เห็นมาแต่เพียงสัตว์ไม่ให้ตายด้วยมือของเราเนี่ยใครไปฆ่าสัตว์มากินพระเรานี่เหรอ เป็นไรมันก็เป็นธรรมดาของมันอยู่ทั่วโลกทั่วดินแดน ใครจะเอาน้ำเอาฝ่ามือไปกั้นมหาสมุทรมันเคยมีมาตั้งแต่กำไหนกันไหนเรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องฆ่ากัน เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องและสุดวิสัยที่จะต้องห้ามต้อง ปรามกันเนี่ยพิจารณาดิ เวลาตายแล้วก็ ทีนี้ผู้ตายไปแล้วมันยังมีหวังอยู่อย่างเราตายไปแล้วเป็นอะไรหวังหรือไม่หวัง ทำบุญอุทิศกุศลถึงกันทำเพื่ออะไรพระพุทธเจ้าทรงแผ่เมตตาถึงสัตว์ตัวใด สัตว์ตายสัตว์เป็นแผ่ได้หมดพระพุทธเจ้านั่นฟังที่เอาตรงนี้ที่ แต่ว่าอย่างว่าแหละพวกเราพวกหลับตาพูดถ้าลืมตาพูดแล้วหงายเลย ข้านพระเจ้าได้ยังไงพระองค์เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้หลับตาพูดหลับตาเถียงหลับตารบพระพุทธเจ้าเพราะเรื่องมันจึงยุ่งเรื่อยมาถ้าต่างคนต่างลืมตาแล้วจะไม่ยุ่งขนาดนี้ยอมรับกันเอาละพอ เหนื่อยแล้ว